เมื่อวานนี้นะครับก็ยังมีฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League เตะกันด้วยปกติโปรแกรม
ค่ะ
เอ เอฟ ซี Champions League ในในเกมเนี้ยมันต้องเตะสัปดาห์หน้าใช่ไหม
ใช่
แต่ว่ามีขยับมาเตะสัปดาห์นี้ของคู่อุราวะเพราะว่าเดี๋ยวอุราวะเขาต้องไปเตะ
ใช่คือ คือสองสองคู่ในกลุ่มเนี้ยนะฮะต้องย้ายมาเตะในช่วงกลางสัปดาห์นี้เนื่องจากว่าอุราวะในสัปดาห์หน้าจะต้องไปเตะสโมสรโลกที่ซาอุดิอาระเบียนะฮะ
ใช่ ใช่
อืม
ก็ ก็เลยปลดรายการนี้ทิ้งไปเลยตกรอบไปเรียบร้อย ไม่ต้องไปลุ้นจริงๆอ่ะอุราวะ
ขนาดนั้นเลยเหรอเอาขนาดนั้นเลย
เล่นเพื่อชนะแล้วไปลุ้นสัปดาห์หน้า
ใช่
เพื่อที่ตัวเองจะได้แบบโอกาสเข้ารอบในฐานะอันดับสองที่สามในห้าทีมอะไรเงี้ย
เออ
เออ
อืม
แบบว่าพอเกมนี้แพ้ก็จบเลย
ครับ
ใช่
ไปแพ้ฮานอย เอฟ ซี จากเวียดนามที่ตัวเองเคยชนะมาหกเท่าไหร่หกศูนย์หรือหกหนึ่งอ่ะหกศูนย์น่ะ
หกศูนย์ เออ
แพ้สองหนึ่ง
อืม
ครับ
เกมนี้เนี่ยก็เอกนิษฐ์ปัญญาลงตัวจริงด้วยนะแล้วก็ได้เล่นหกสิบนาที
ค่ะ
ใช่
อืม
นะครับถูกเปลี่ยนตัวออกโอ้โหแพ้สองหนึ่ง
อืมก็เขาเอาเอกนิษฐ์ลงเพราะว่าคราวที่แล้วก็ยิงไง
ใช่
คือเท่าที่ดูเนี่ยนะฮะเมื่อวานนี้เนี่ยคือมาเซียสกอซ่าเขาประกาศมาแล้วเลยว่าเขาจะคุมอุราวะเนี่ยเพียงแค่สิ้นสุดฤดูกาลนี้หรือว่า
เออ
อ่า
ปีนี้เท่านั้น
อ่า
คือสโมสรโลกก็เป็นภารกิจสุดท้ายแต่เมื่อวานเนี่ยบุกมาเยือนฮานอยเนี่ยนะ
อืม
สกอซ่าไม่มานะครับส่งผู้ช่วยอย่าง
อืม
อ้าว
ราฟายานัสนะมาคุมทีมแทน
เอา
และปรากฏว่าไอ้เจ้ายานัสเนี่ยฮะที่เป็นมือขวาของสกอซ่าเนี่ยเท่าที่ดูเนี่ยแก้เกมไม่เป็นเลย นะแก้เกมไม่เป็นจริงๆนะจริงๆนะอุราวะเองนะน่าจะได้ประตูขึ้นนำไปก่อนนะฮะแต่ว่าอเล็กซานเดอร์โชสเนี่ยไปยิงจุดโทษพลาดนะครับในช่วงครึ่ง
อืม
อ๋อเหรอโอ้โห
แรกและหลังจากนั้นนะมันเหมือนทำให้ฮานอยเนี่ยเขาฟื้นนะและครึ่งหลังนะฮานอยขึ้นนำไปก่อนด้วยนะก่อนที่อุราวะจะมาตีเสมอนะครับก่อนที่ฮานอยจะมา
โอ้โถเอ้ย
อืม
ได้ประตูชัย เออนะ
ก็เรียบร้อยไปตกรอบนะครับ
คือเมื่อวานนี้เอกนิษฐ์เองโดนเปลี่ยนตัวออกด้วยนะครับเปลี่ยนตัวออกตามแท็กติกนะเพราะ
อืม
อืม
ว่าทีมตามหลังอยู่ไง
อืม
ทางอุราวะเองเนี่ยก็ต้องการส่งกองหน้าลงมาเพิ่มก็ส่งโชเช่การเต้ลง
อืม
อืม
มานะครับถอดมิดฟิลด์อย่างเอกนิษฐ์ออกนะครับ
อ้าวแล้วสกอร์ซ่าแกไปไหนนั่นน่ะ
คือ
เดินทางล่วงหน้าไปซาอุป่ะเนี่ย
คือมันมีข่าวว่าสกอซ่าอาจจะ รับงานคุมทีมชาติโปแลนด์นะชุดใหญ่ด้วย
อ้าวแล้ว
โอ้
แล้วทีมชาติโปแลนด์ชุดใหญ่เนี่ยนะฮะคือ
แล้วเกม เกมนี้เขาหายไปไหน
ทีมชาติโปแลนด์ชุดใหญ่มีภารกิจที่จะต้องเตะยูโรเพลย์ออฟไงพี่กุย
เออ
อ
อ่า
เพื่อลุ้นเข้าสู่ยูโรรอบสุดท้ายในปี
ืม
เออ
หน้าที่ที่เยอรมัน
อืม แล้วยังไงแล้วแล้วคิวมันชนเหรอ
เออ ก็เออก็ก็เลย
รับงานซ้อนแล้วคิวชน
อะไรของเขาก็ไม่รู้
ประมาณ
เอออ่ะ
เออ
เอาเป็นว่าเหลือถ้วยเดียวละแล้วก็เดี๋ยว
ครับ
ลุ้นเอกอุระวะแล้วก็เอกนิษฐ์กันต่อก็คือสโมสรโลกฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพนะครับจะเตะกันที่ซาอุดิอาระเบียนะสิบสองถึงยี่สิบสอง
ค่ะ
ธันวาคม ซึ่ง
อืม
เกมของอุระวะก็จะเจอกับคลับลีออนของเม็กซิโกในรอบสอง
ใช่
นะครับคลับลีออนก็เป็นตัวแทนจากทวีปคอนคาเคฟ
อืมอ๋อ คอนคาเคฟอืม
ใช่วันศุกร์ ที่สิบห้านะฮะ
อืม
เอกนิษฐ์ก็มีโอกาสลงสนามแล้วก็ถ้าผ่านคลับเลออนไปได้เนี่ยเข้าสู่รอบสามเนี่ย
ค่ะ
ก็คือรอบรองนะนะ
ครับ
อืม
ก็จะเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้
อื
อ่านะ
ถ้าเราได้เห็นเอกนิษฐ์เจอกับพวกโรดี้พวกอะไร
ม โอ
มันก็มันเหมือนกัน้นะ
โอ้มันเป็นภาพที่
อยากเห็น
ไม่คิด
โอ้
น่ะ
ไม่ฝันมาก่อน
อ่ะเพราะ
อืม
นะครับ
เอกนิษฐ์ตอนนี้ก็คือเป็นตัวจริงของอุราวะอะใช่ไหม
ใช่นะครับคือก่อนหน้านี้เราเคยเห็นธีราทรเจอกับแมนซิตี้นะสมัยที่เขา
อืม
อืม
เล่นให้กับมารินอสแต่ว่าตอนนั้นเป็นเกมอุ่นเครื่องแต่ว่าเกมที่เป็นทางการอย่างนี้เราไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ที่นักเตะไทยเนี่
อืม ใช่
น่าดูนะ
ยจะมีบุญวาสนาเล่น เจอกับนักเตะระดับโลกเออ
ใช่ใช่
เออโรดรี้อย่างเงี้ยโรเบนดีอาร์สเออร์ลิงฮา
ใช่
อืม
ลันด์อย่างเงี้ยบางทีอาจจะได้เจอกันนะ
โอ้โห ใช่มันจะเป็นประสบการณ์ที่เชื่อว่าเอกนิษฐ์น่าจะจดจำไปอีกนานนะถ้าหากว่าได้ลงสนามเจอกับนักเตะเหล่านั้นนะแต่ว่าต้องผ่านคลับเลออนให้ได้ก่อน
ใช่
ใช่ครับส่วนวันเปิดนัดแรกเนี่ยก็จะเป็นอังคารหน้าอังคารที่สิบสองนะครับก็จะเป็นเกมระหว่างอัลอิติฮัดนะครับที่จะลงสนามเจอกับโอ๊กแลนด์ซิตี้นะอัลอิติฮัดเขาก็เตะในฐานะเจ้าภาพ
ครับ
นะ
อืม
พร้อมเสิร์ฟถึงหน้าจอทุกวันกับรายการสยามกีฬา Daily พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไป ติดตามได้ทาง YouTube Facebook Siamsport และ YouTube สยามกีฬา